รองผู้ว่าราชการจังหวัดโคราช ลุยโคลน ตรวจสอบการทำแนวระบายน้ำ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมเขตรอบเมืองโคราช พร้อมนำเจ้าหน้าที่จากที่ดินจังหวัด ชี้หมุดพื้นที่สาธารณะ แก้ปัญหาข้อพิพาท นายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และภาคเอกชนที่มีพื้นที่ติดกับลำตะคอง ได้ลงพื้นที่บริเวณคลองส่งน้ำชลประทาน เขตเทศบาลตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เพื่อตรวจสอบพื้นที่เปิดทางน้ำจากลำเหมือง ให้ไหลส่งน้ำลงลำตะคอง เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัย และเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านใหม่ โดยปัจจุบันค่ะอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างบล็อกคอนเวิร์ต และคาดว่าจะสามารถบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ได้ค่ะ
ซึ่งสภาพน้ำท่วมขังในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่ ถ้าหากว่าเกิดฝนตกนะคะ ในพื้นที่ตำบลสุรานารี น้ำกสิไหลจากพื้นที่ตำบลสุรานารี ซึ่งเป็นพื้นที่สูง มาหม่องรองระบายน้ำนะคะ ข้างศูนย์ เอ็ม บี โคราชออโต้ฮอส ผ่านทอทางหลวงมิตรภาพสายสอง ผ่านพื้นที่เอกชนค่ะ และก็ผ่านบริเวณทางเขาโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัย นครราชสีมานะคะ ไปผ่านพื้นที่เอกชนด้านหลังโรงเรียน ไหลผ่านท่อลอดเขาทางรถไฟ บริเวณข้างสถานีรถไฟภูเขาลาด และกลับไปท่วมขังในพื้นที่ ไหลระบายน้ำลงสู่ลำปลุค่ะ พอลำปลุล้นก็สิไหลเข้าพื้นที่การเกษตร ไหลลอดผ่านท่อลอดชลประทานของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง หน้าประตูระบายน้ำค้นชุ่มนะคะ ซึ่งการแก้ไขปัญหาโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ก็ได้มีการเฮ็ดก่อสร้างเป็นท่อลอดขนาดใหญ่ และก็เพิ่มศักยภาพในการระบายน้ำลงลำตะคอง ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ติดกับลำตะคองหลายที่สุดค่ะ นี่แหละค่ะ ช่วงนี้ใกล้สิเข้าหน้าฝนยังเป็นทางการเขาแล้วนะคะ แต่ว่าหลายพื้นที่เนี่ยก็มีการบริหารจัดการน้ำรวมถึงที่โคราชหม่องนี้พร้อมค่ะ
ค่ะ